สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายวันนี้ก็จะจุดธูปไอ้ไข่นะคะก่อนไปทำงานนะคะ ก็ เป็นประจำค่ะ ขอโชคขอลาภด้วยวันนี้นะคะ เราก็จะขึ้นมา จุดธูป ไอ้ไข่ก่อนไปทำงานนะคะ เพื่อขอการของานนะคะ ขอโชคขอลาภขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้ก็เช่นกันนะคะ แล้วก็ทยอก็จะ ไหว้ไอ้ไข่เนาะแต่ของทยอเนี่ยคือไม่เหมือนใครนะคะทยอจะใช้ธูปเก้าดอกเนาะแล้วก็ ของถวายก็แล้วแต่ความ เอ่อพอใจที่เราจะเอาอะไรที่ให้ไอ้ไข่เขามีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาเทโลละภะละภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาเทโลละภะละภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาเทโลละภะละภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาเทโล ละภะละภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาเทโลละภะละภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาเทโลละภะละภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาเทโลละภะละภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาเทโลละภะละภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมาเทโลละภะละภาภวันตุเม สำหรับทยโยจะสวดเก้าจบนะคะ ทุกเก้าดอก นะคะ ขอบารมีไอ้ไข่นะคะ ขอให้ลูกช้างมีการมีงานตลอดไปมีโชคมีลาภแล้วก็เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยภยันตรายทั้งหลายนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเอาของเก่านะคะ ไม่เป็นไรนะคะนี่เป็นธูปเก่าก็ยังไม่ล้มเลย ยอก็จะใช้ ปักอันใหม่นะคะ ปักอันใหม่นะคะ ปักอันใหม่แล้วก็คอยดูกันต่อไปว่าว่างวดนี้จะออกมาเลขอะไรนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้อง ใครชอบก็ จัดไปในชื่นชอบในตัวเลขนะคะสำหรับ พี่จอก็จะมาไหว้แบบนี้ประจำเพื่อจะขอ การของานนะคะ วันนี้ก็จะมี น้ำส้มขนมเปี๊ยะแล้วก็องุ่นนะคะ น้ำเปล่านั่นก็เป็นของเล่นของเขาแล้วก็ อันนู้นก็จะเป็นประทัดค่ะ ประทัดเพื่อซื้อมาถวายว่า ถ้าเราได้ทำงานสำเร็จ งานใหญ่สำเร็จแล้วก็จะจุดให้นะคะ อื่นว่า ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่ ก็เลยรอไปก่อน รอให้เขา อ่า เอาให้งานก้อนใหญ่แต่ว่าทยอก็จะได้งานประจำนะคะได้งานตลอดมาเรื่อยๆก็ ก็เลยมาจุดอันนี้เป็นความเชื่อนะคะเพราะว่า สำหรับทยอเนี่ย วิธีการไหว้ เราศึกษาในที่เขาบอกว่าการไหว้ไอ้ไข่ให้สำเร็จ ควรธูปเข้าตา การไหว้ไข่สำเร็จก็บางคนนะ คือคือเอ่อ คนที่ทยอไปบูชามาเนี่ยค่ะจากจาก แผ่นไอ้บูชไอ้ชัยเนี่ย กับผ้ายันน่ะ เขาบอกเขาเขาสวดจบเดียวนะคะธูปสามดอกสวดจบเดียวนะคะ แต่ว่าโอทยอสังเกตดูอันนี้คือเราก็ต้องใช้ความสังเกตของแต่ละคนเนาะ ว่า มันคืออะไรของทยอเขาทยอใช้แบบธูป เก้าดอกค่ะพี่น้องธูปเก้าดอก แล้วก็สวดเก้าจบ ถ้าเกิดว่างาน วันไหนจะได้งานคืองานได้มานะคะมีงานก็ได้มานะคะสองสามชิ้นอยู่ ตลอดนะคะวันหนึ่งก็มีตลอด ก็ ไม่ใช่ว่ามากมายร่ำรวยแต่ว่าคือเราได้งานตลอดมาเรื่อยๆคือเงินมันก็จะเข้ากระป๋องไปเข้ากระเป๋าแล้วก็หยด ได้หยอดกระปุกไว้เดือนหนึ่งก็ ไม่มากมายก็ได้หลายพันอยู่นะคะพี่น้องจ๋า เนาะ อันนี้เราถือว่า เราขอด้านการงานนะคะ แต่ว่าทโยก็จะเอา จุดธูป ขอโชคขอลาภด้วยเผื่อเผื่อใครมีบุญวาสนานะคะแล้วก็ มีโชคมีลาภก็จะได้จ่ายไข่ไปเนาะ นะคะพี่น้องก็ รอดูไปนะคะรอดูไปนะคะ ธูปก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะพี่น้องจ๋า เอ่อ เลขสามนะคะตัวแรกนะคะพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวรอตอนธูปหมดนะคะพี่น้องรอตอนธูปหมดแล้วเราก็ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ธูปเราก็เริ่มลงไปลงไปแล้ว โอเคนะคะเพื่อนๆตัวเลขก็ออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆจ้ะ ตัวเลขนะคะนี่คือตัวเลข ที่ ออกมาแล้วนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นชัดไหม นะคะ เอ่อทยอจะบอกนะคะเลขแทนนะคะ เลขสามนะคะก็ตัวแทนก็คือเลขแปดนะคะเลขห้าเลขแทนก็คือเลขสองนะคะ เลขหกนะคะเลขหกก็ตัวแทนก็คือเลขเก้านะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็มองดูนะคะตรงนี้ก็จะออกมาสาม ห้า หกนะคะแล้วก็ เลขแทนก็เหมือนทยอบอกนะคะพี่น้องจ๋าให้ตั้งจิตอธิษฐานเอาที่ ดูหน้าไอ้ไข่ชัดๆเนาะอธิษฐานเอาที่ไอ้ไข่นะคะ อธิษฐานมองตาไอ้ไข่แล้วก็อธิษฐานเอานะคะ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ใครชื่นชอบก็จัดไปนะคะ ใครที่ว่างมงายก็ผ่านนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋านี่มันต่างจิตต่างใจแล้วแต่ความชอบเนาะ นี่ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เห็นแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอมีโชคมีลาภมี การมีงานนะคะ ขอบารมีไอ้ไข่นะคะ สวัสดีค่ะ